อันนี้คือลาบไส้กรอกอีสานนะคะ พอดีมีพัด อ่าเป็นแอดมินเพจของอร่อยบ้านนี้ที่บ้านเรา เขาซื้อมาจากร้านเชฟหมู เดี๋ยวกบให้ลิงก์นะด้านล่างนี้ อันนี้ซื้อเองนะ ไม่ใช่ของฟรี นะ แต่ก็ใช้โปร สิบสองทับสิบสอง ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง เวจูดนะ เดี๋ยวกบจะบอกวิธีการทอดไส้กรอกอีสานให้สวย นะคะ วิธีง่ายๆ คือให้คนสวยทอด พูดเล่น โอเค เราก็ตัดไส้กรอกอีสานออกจากถุง นะคะ เมื่อเราตัดออกมาแล้วล้างน้ำ และเอาไม้จิ้มฟันเนี่ยจิ้มให้ทั่ว นะ ระหว่างที่เราจิ้มเนี่ยเราก็ตั้งกระทะ ต้มน้ำด้วยไฟอ่อน พอน้ำเดือดใส่ลงไปต้มประมาณสิบนาที จะมีขาวๆไขมันออก การที่เราจิ้มด้วยไม้จิ้มฟันออกเนี่ยเป็นการลดแรงดัน จะทำให้ผิวไม่แตก ตัวไส้กรอกอีสานจะไม่มีทางแตกเลย นะ ต้มไฟอ่อนต้องประมาณสิบนาที สะเด็ดน้ำพักไว้ แล้วเราก็ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันเยอะนิดนึง แล้วเอาลงไปทอดด้วยไฟอ่อนเช่นกัน นะ เพื่อเอาสี นี่ไง เราจะได้เปลือกที่สีสวย นะคะ แล้วก็ไม่แตก ชิมนะ อืม ไส้กรอกของแสงของเราเนี่ย อืม อันนี้เปลือกจะหอมมาก พอเราทอดใช่ไหม แล้วข้างในเนี่ยเนื้อแน่นมาก แน่นตุบเลย เนื้อข้างในเขาเป็นแบบนี้ จะมีความเปรี้ยวอ่อนๆ หอมเครื่องเทศนะคะ นี่กบแบ่งส่วนหนึ่งมาทำลาบ นะ สังเกตเนื้อนะ เราก็จะหั่นครึ่ง คือพอเขาอัดแน่นๆเนี่ย เราตัดครึ่งแล้ว ทำตามวิธีกบเนี่ย ข้างในมันสุกแน่น เนื้อออกไหม เนื้อมันแน่นเป็นก้อนแล้ว ทอด เวลาตัดจะไม่แตก ผิวตัดจะสวยอย่างนี้ เรียบกริบเลยเห็นไหม สวยแบบนี้ แล้วก็แบ่งมาส่วนหนึ่งตัดครึ่งนะคะ แล้วเราก็ซอยเครื่องยำก็จะมีต้นหอมผักชีผักชีฝรั่งหอมแดง ซอยซอยละเอียดใส่ลงไป ข้าวคั่วพริกป่น อ่า พริกขี้หนู นะ ใส่ลงไป ปรุงรสด้วยน้ำปลา มะนาว น้ำตาล กบชอบใส่น้ำตาล นิดนึง ตัดรส พอคนเรียบร้อย อ่า อย่าลืมพริกป่นนะจ๊ะ พอคนเรียบร้อยเสร็จ เราก็ใส่เจ้าใบสะระแหน่ สุดท้ายนะ ผักจะได้ไม่ช้ำ สะระแหน่ช้ำง่าย นะคะ เรียบร้อย นี่ นี่ ไม่ใส่แว่นตอนทำ ไงล่ะ ต้นหอมยาวเปี้ยว โดนแม่บ่นแน่ถ้าอย่างเงี้ย เนี่ยจะมีข้าวคั่วเห็นไหม แล้วก็หอมด้วยพริกป่น อืม มันก็จะทำให้ไส้กรอกอีสานของเราเนี่ย มีรสชาติเพิ่มอีกหนึ่ง texture นะคะ คือมีความหอมของข้าวคั่ว แล้วมีพริกเครื่องลาบ สุดติ่งกระดิ่งแมวอ่ะ